กรุณาอย่ากดปุ่มกดแม่ม อืมแกตายแน่มันฝรั่ง น่าอร่อย อ่ามึงมาปักกูทำไมกูยังมีลูกเมียนะเว้ยไม่แล้วลูกเมียฉันจะกินอะไร ฉันทำอะไรลงไป อ่าลูกๆที่รักของพ่อพ่อครับ อ่าไม่ ฉันมีพายมาให้นายโอ้มันคือพายอะไรอ่ะพายมึงต้อพ่อมึงตาย หนูชอบร้องเพลงผมชอบเต้นอะชาชาชากูชอบรถไฟ แกตายแน่มันฝรั่ง ไม่ใช่วันนี้ <gasps> ฮ่าฮ่านายต้องไม่เชื่อแน่ที่ลาสามารถขับรถได้ ไม่อย่าไปไม่สู่ความว่างไกลโพ้น ช่วยด้วยหมอวันนี้ผมอ้วกผิดปกติหมอช่วยอะไรได้บ้าง เกิดเป็นทหารต้องอดทนมึงเข้าใจไหม นี่เด็กๆฉันอบคุกกี้มาให้คุกกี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 ้ กูชอบรถไฟ เดดมอนในดวงจันทร์ กูมาอยู่บนนี้ได้ยังไงอ่ะ อวสาน <laughs> กูอ่านมันออกด้วยว่ะ เฮ้ยนายมีอะไรฉันช่วยไหมไอ้โปฉันเป็นโรคแพ้ความน่ารัก จะปะ เออ หลานชอบอะไรงั้นเหรอกูชอบรถไฟ <laughs> ใช่ เฮ้ยมึงรู้ไหมว่าใครเป็นเกย์มึง ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ที่อยู่ในมือฉันได้ใช่นายทำได้ไม่ฉันไม่ชอบกินมันอ่ะ เฮ้ยนายนี่มันหมาใหม่นายใช่ไหมโอ้ใช่ฉันมีหมาตัวใหม่โอ้นายหลอกฉันงั้นเหรอ นี่นายเห็นแซนด์วิชของฉันไหมฉันคือแซนด์วิชของนาย ฝากแป๊บนึง ขอบใจ แรงโน้มถ่วงจงหายไป โอ้ ลาก่อนโลกโอ้ bye bye จอนฉันว่านายนะเฮ้ยฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ นี่ลูกอย่าเข้าใกล้มันนะมันอันตรายมากนี่เนี่ย นี่มึงกวนตีนกูใช่ไหม ฉันรู้ว่านายไม่ทำอย่างนั้นแน่ แกตายแน่มันฝรั่งไม่กูชอบรถไฟไม่ไม่ไม่
โอ้
เมื่อผมเปิดอินเทอร์เน็ตว้าว เมื่อผมเปิดหนังสือเออ หยุดนี่คือการปล้น เรื่องของมึง โอ้ เด็กๆห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดในนี้ คุณห้ามผมไม่ได้หรอกคุณตำรวจ ระวังกับระเบิด ที่รักคิดว่าฉันสวยไหม เธอมันก็แค่โซฟา ฉันรู้แต่ใครก็ต้องมีความฝันเปล่าวะ โอ้ย้อนเวลาได้ กูคือสเตโกซอรัส โอ้ได้โปรดฆ่ากูที หยุดนี่การปล้น ไม่นะมันปืนปลอม โอ้ฉันทำอะไรลงไป เฮ้ยเจ้าลูกชายรับบอลให้ดีๆล่ะ
ได้ครับป้าป๋า
ฉันชอบกล้วย ไม่ นั่นมัน ยู เอฟ โอ ด้วยพลังแห่งชีส นี่แน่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 ทำอะไรของมัน
หนูอยากบินบนท้องฟ้าจังเลย
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเพื่อนดูฉันลงบันไดให้ดีนะเดินเลยจอน โอ้ไม่
ดวงจันทร์สวยจังเลยนะ
ใช่แล้วมีแค่ผมคุณแล้วก็ดวงจันทร์ เฮ้ยมึงพูดจริงเหรอ หมอได้พิสูจน์แล้วว่าเสียงคุณนั้นจะเป็นเด็ก โอ้ว่าไงเต่าหวัดดี เฮ้ยเพื่อนเล่นเกมกัน ไม่มันไม่ดีอย่าไปเล่นเลยเพื่อนไม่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  ระวังตกหน้าผาบินแมม แม่ดูนี่สิเต่าตัวเล็กน่ารักจังเลย ขอฝากแป๊บ วันนี้ฉันจะต่อยหน้าแก วันนี้เป็นวันย้อนกลับ โอ้ไม่ โอ้ไม่คราวนี้นายไม่ได้แอมฉันแน่ วันนี้อาจารย์จะมาสอนการทรงตัว และมึงไม่ผ่าน เฮ้ยอย่าเป่าเสียงดัง เธอฉันไม่ได้เป่าคอใต้ดีกว่า ทายสิใครเอ่ยประตู เฮ้ยแครอททำให้ตานายดีขึ้นได้นะ แบบนี้ใช่ไหม โอ้ไม่ โอ้หมาน้อย โอ้ไม่ที่รักหมาตัวนั้นมีมีด ไหนๆไม่เห็นมีเลย เรานะมันล้มพร้อมกัน สวัสดีเบอร์เกอร์ นายสามารถกินฉันได้ โอ้ไม่
He's a magical pony flying through the sky on a magical
เก็บแม่งเลย ได้เลยจ้า กูไม่มีไอเดียทำคลิปเลย นี่หลานวาดอะไรงั้นเหรอ
หนูวาดหมีค่ะ
แจกแม่ง โอ้ไม่อย่าคิดถึงแมวนะ เครื่องบินกำลังจะเข้าปากหนูแล้ว
อ่า
เฮ้มันเกิดนายได้อะไรงั้นเหรอ กูได้แก่เพิ่มหนึ่งปี ว้าไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นเลย
เฮ้ยเล่นปามี่กัน
ได้สิ โอ้พอดีว่ากูเล่นไม่เป็นน่ะ ลูกคุณได้ผิดกฎหมายขั้นร้ายแรง นั่นก็คือทำการบ้าน ปล่อยลูกฉันเถอะ
เฮ้ยจ๊อบกินฉันหน่อยสิ
ไม่ ตอนนี้ฉันอิ่มแล้ว
แต่ฉันอยากตายนะ นี่สเตซี่ไปปาร์ตี้กันเถอะ
โอ้ไม่ ฉันตายแล้ว ไม่นะแต่เธอยังไม่ตาย bye bye จอห์น